สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้บรรยากาศดี น้ำหมอกเฮากะ นำท่งนาเฮาพุ้นน่ะ เป็นอายพุ้นน่ะ ยายไหวเก็บผักบงแล้วเด้อ บัดเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าได้เดือนแล้ว แล้วมันงามงาม ยายไหวเอาเครื่องงามมันก่อน อันหม่องใดมันสั้นหั่นก็อีบ่เอาเทื่อพุ้นน่ะ พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ อ่อนดีดี ยายไหวเอา หม่องใดงามหั่นอีเอาไว้ก่อน พุ้นน่ะ ลก ลก แล้วอีเอาให้เขา พุ้นน่ะ เพราะว่างาม บ่มีหญ้าเด้พี่น้องเด้ เพราะว่ามันงาม มันงามแล้วมันบ่มีหญ้า อ่อนดีดี มันอวบนะ พี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันได้เดือน ได้เดือนแล้วมันเป็นตาเก็บแล้ว ซะ เพิ่นนี่เอาเป็นถุงสองถุงนำยายไหว ยายไหวเลยว่า โอ้ย อีเก็บให้ซั่นดอก เพราะว่าเก็บยามมื้อเช้านะ ได้สดดี แล้วเฮาค่อยไปล้างฮากให้เพิ่นจั่งซี้ จ้ะ เฮ็ดจั่งซี้แล้วเฮาค่อยไปล้างฮากให้เพิ่น โอ้ย อ่อนอวบๆ ก่อยว่าพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเพิ่นมาสั่งยามมื้อเช้าเพิ่นสิเอานำสองถุงนะ คันเว้าพื้นนั้นหั่นกะว่างกะหั่งมื้อแลงกะหั่งหดหลกได้ คันเฮาฮู้จักก่อนนะ มันนั่นดี แล้วก็เคาะเอา เคาะฮากมันน่ะซะ คันเดือนหนึ่งหั่นมันได้แล้วซะ เพราะว่าอย่าให้มันแก่หลาย มันอีหยาบ แต่อันนี้มันพุ้นละอ่อนโอ้ยสวยสะพี่น้อง งาม ให้ได้สองถุงพุ้นละว่าซั่น เพิ่นบอกหลกให้สองถุงใหญ่นะ เพิ่นนี่เอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดสุกี้ก็แล้วแต่เพิ่น ก็บ่ฮู้จักนำเพิ่น เพิ่นสั่ง ว่ามันหลายยายไหวก็เอาก็เอา ก็ว่าซี้แหละ เพราะว่ามันกินบ่เบิด พี่น้องเขาก็ยังกินบ่เบิด ก่อยว่าปลูกไป พุ้นน่ะผักบัวก็ได้ อีได้ลกผักบัวแบ่งให้เพิ่นนำ แบ่งผักบัวแพเฮานะ ผักบัวแพน้อยเฮานะ ย่างมาเบิ่งผักบัวก่อนเด้อพี่น้อง มันถี่แล้วก็อยากย่อนออก พุ้นน่ะ ยายไหวว่านะ เพิ่นก็ว่าผักบัวก็เอาเด้อ ผักบัวแพบ้านเฮานะ หั่นน่ะ มันถี่แล้วยายไหวอีแบ่งออก จ้ะ เด้ ฮากมัน คันมันอ่อนหั่น หัวมันบ่ทันใหญ่ดอก เด้ หัวมันอี เป็นน้อยๆ ยาวๆ คันผักบัวอ่อนนะ อันมันบ่ทันได้ลงหัวนะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาให้ได้จักมัด จักโคนเด้อ ว่าซั่น ก็อีเอ็ดให้เพิ่นหั้น เฮาลกจั่งซี้ เฮาค่อยไปล้างฮากมันนี่ อีขาว เพราะว่าคันผักแก่หั้น มันอีเป็นหัวโตๆ อันนี้หั้น มันอีเป็นหัวยังยาวๆ ยังอ่อน อันนี้แม่อีล้างให้เพิ่นเห็นลองเบิ่งว่ามันขาวบ่นะ ล้าง จ้ะ มันอี เนี่ย ล้างแล้วมันอีขาวซะพี่น้อง นี่ มันยังอ่อนอยู่ซะ นี่ หม่องใดนั้น คันมันแก่หั้น มันอีเป็นตอ มันอีเป็นหัวอ่องปองแองแปงนะ อันนี้หั้น โอ้ โอ้ แล้วอีลกให้เพิ่นให้มันได้จักมัดโคนนะ นั่นล่ะ ได้อยู่พี่น้อง ยายไหวว่านะ มันหลายอยู่ เพราะว่าผักกาดผักหยัง กินพื้นบ้านเฮา ผักสด ดีได้กินผักสดนะ โอ้ ยายไหวไปเอาผักบุ้งก่อนแล้วค่อยมาเอาอันผักบัวดอก ย้านมันบ่ทันได้สองถุง มันอีสวยก่อน มันอีสวยก่อน ยายไหวอีเคี่ยวลกผักบุ้งให้เพิ่นก่อน ค่ะ พี่น้องเอ๋ย จะแม่นบ่อึดกินธรรมชาติบ้านเฮา แต่ว่าเฮาบ่ค้าน ขอให้อยู่ดีมีแฮง ยายไหวก็ได้เฮ็ดได้ ปลูกได้ แล้วสะออนมันซื่นบาน มันซื่นนำผักนำนั่นเฮา มันดูดีดูหยังให้มันได้หลายๆ อันนี้ผักบัวแม่เอามาไว้ลกเป็นนั้นให้เพิ่นนำ เป็นโคนให้เพิ่นนำ เนี่ย ค่อยลก ส่ำนี้ก็พอเก็บ ยายไหวว่าก็ได้ เพราะว่ามันยาวแล้ว มันได้เดือนแล้ว อย่าให้มันเกินนี่ คันเกินนี่มันหยาบ อันมันบ่กรอบ เวลาเฮาไปผัดก็ได้ หรือไปใส่หยังก็ได้ คันเวลาเก็บจั่งซี้ มันอีพอดีแซ่บ พี่น้อง แล้วเฮาค่อยมัดจั่งซี้ แล้วค่อยไปจุ่มฮากล้างให้เพิ่นขาวๆ ฮากมันก็บ่หลาย คันผักเฮาบ่แก่นะ ฮากมันก็อีอัน งามพอดี ซาเฮา คันเฮาตัดเอานี่ พัดเอานี่ เฮาละตัดเอาโลด อันนี้เพิ่นซะว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นฮากคืออยู่เขาอยู่ตลาดนั่นเอาอะนะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มากดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ พะนะ ผักก็ได้ พืชผักธรรมชาติเฮานะ อยากกินผัดกินหยังก็ได้ อยากกินใส่ก๋วยเตี๋ยว อยากใส่สุกี้ก็ได้ เอาซะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บ